นี่เลยครับ ตามหาปลาร้อยโลได้แล้วครับตัวนี้ โอ้โห ใหญ่จริงๆ สวิงนะว่าใหญ่แล้วนะปลาเข้าได้แค่ครึ่งตัวเองครับ รอกอ่ะเราเอามา test กัน สามสี่ ตัวเลยนะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพและดูจากโปรหลายๆคนหรือนักตกปลาเดินผ่านมานะฮะผมก็ให้จับให้อัดเลยครับนี่
เบรกเอาอยู่ครับ ในราคานี้โอเคครับ ยังคิดว่าไม่น่าจะได้ขนาดนี้เลย
ไม่น่าเชื่อว่ารอกราคาพันกว่าบาทนี่จะเยอะปลาได้ขนาดนี้ ดีเกินราคา
หลังจากที่ได้เปิดตัวและผ่ารอก Fishking Offshore เป็นเบอร์ เก้าพัน แล้วก็มีน้าๆหลายท่านอยากให้เฮียคองมา test รอกว่ามันจะแกร่งถึกทนขนาดไหน เราจะต้องมาตกปลาที่บึงสำราญอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะเชิญโปกิตครับ นี่ครับโปกิตครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา test นะครับ รอก spin Fishing เอ่อ Fishking Offshore เบอร์
Fish Offshore
เก้าพัน นะครับผมนะนะครับ
วันนี้เราจะตามหาปลาบึกนะฮะร้อยถึงสองร้อยโล
ลุยครับ
ลุย ลุย ลุย
ลุย
โอเคครับ
ไป ลุย
เอาเรามาเริ่มจากการกอรอกโดยการใช้สายเอ็น Fishking คัดสี่สิบปอนด์นะฮะวันนี้นี่ฮะโปกิตเริ่มไม้แรกตีไกลมากเพราะโปกิตใช้คันยาวนะฮะเป็นคัน Ugly ยาวเลยนะฮะเก้าฟุตนะฮะตัวนี้อัดปลาจะรู้สึกเก้งก้างนิดเพราะคันยาวนะครับแต่ดูรอกสิสวยงามและเยอะสบายๆนะครับอ่าดูการงัดของเขาอะนะครับแต่คันตัวนี้เหนียวมากเลยนะครับแต่เหมาะสมกับตัวรอกเลยนะครับเพราะรอกมันเบอร์ เก้าพัน ตัวนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ โลได้
feeling รอกเป็นไง
ดีครับ
ดีนะ
ดีครับ
ครับผม อ่าตัดมาที่น้าเล็กนะครับหืมเป็นไง Offshore เหมือนกันนะ test เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ รอกใหญ่อะ
เป็นรอกใหญ่เนาะตัวนี้
ใช่ แล้วเหลือ
มาดูกันเลยนะครับอีกหนึ่งตัวครับกับโปเล็กเลยครับโปเล็กนะเล็กเนี่ยเองนะครับคันจะเป็นคัน Ugly นะฮะเจ็ดฟุตท่อนเดียวคันก็เหนียวรอกก็แกร่งนะครับดูอ๋อได้ก็โห่เลยตัวนี้น่าจะประมาณสักสามสิบกิโลได้นะฮะสามสิบอ้าวโปกิตอีกแล้วไม่หยุดเลยนะครับกับ Fishking Offshore ไม่มีหยุดเลยครับเพิ่งไปช้อนปลามาแบบแบบอ่ะปลามากินอีกหนึ่งตัวรอกอ่ะเราเอามา test กัน สามสี่ ตัวเลยนะครับเพื่อดูประสิทธิภาพและดูจากโปรหลายๆคนหรือนักตกปลาเดินผ่านมานะฮะผมก็ให้จับให้อัดเลยครับนี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะประมาณห้าสิบกิโลได้
Fishking Offshore อันนี้คุณพี่สุดหล่อชื่ออะไรนะ ขออีกรอบ พี่บาส ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วใกล้แล้วปึ๊บ
ตัวใหญ่
ใหญ่เหรอ
ห้าสิบได้
ห้าสิบอ่าเห็นไหมอาจจะไม่ถึงร้อยนะตัวนี้เราประเดิมหัววันก่อนลากไปอีกแล้วคุณพี่มันไปอีกแล้วคือแรงเยอะมากจริงปลาบึกบึงสำราญเราถึงต้องเลือกอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะคะอย่างรอก Fishking Offshore เบอร์ เก้าพัน เนี่ยเหมาะมากถ้าใครจะเอามาเล่นงานบึงสำราญเนี่ยกี่โลนะคะพี่บาสขออีกทีนึงค่ะ
ห้าสิบได้ตัวเนี้ย
ห้าสิบโลได้นะคะตัวนี้ป้าย
ก็ใช้ได้เลยนะครับคือแบบราคาไม่สูงนะครับ
อ่าใช่
วัยรุ่นเด็กๆจับต้องได้ชอบชอบใจ
ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอร้อยโลอีกตัวหนึ่งนะตามหาให้หนูหน่อยนะหนูให้พักเหนื่อยก่อน
ได้ได้ ครับ
โอเคครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บึงสำราญมาเจอพี่เขาก็เลยพูดคุยกันพี่ชื่ออะไรครับพี่
เอ่อชื่อใหญ่ครับ
พี่ใหญ่นะฮะพี่ก็ถามว่าเอารอกอะไรมาตกผมก็บอกว่าเป็นรอกสปินราคาประหยัดสาเหตุที่ผมผลิตรอกตัวนี้นะผมก็ได้เห็นเด็กเด็กกลุ่มหนึ่ง
ใหญ่ครับ
สามสี่ คนอัดปลานะครับเขาก็ได้ปลานะฮะเขาใช้คันไฟเบอร์น่าจะสักประมาณแปดฟุตได้กับรอกธรรมดาเลย สามสี่ร้อย บาทได้มั้งเบอร์ประมาณ สี่พัน แล้วก็เดินผ่านผมไปมา สองสาม รอบละเดินไปเดินมาเลี้ยงปลาเพราะว่าศักยภาพของคันไฟเบอร์แล้วก็รอกถูกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาเย่อปลาบึงสำราญได้แล้วพอเขาเดินผ่านไปรอบที่สามเนี่ยคันหักครับหรือรอกเบอร์ สี่พัน เบอร์ สี่พัน นี่ก็ใส่สายเอ็นจริงๆก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบปอนด์ควรจะอย่างต่ำเท่าไหร่นะพี่เข้าบึงสำราญสายเอ็นที่ควรจะใช้
ห้าสิบปอนด์ขึ้นไปครับสายใหญ่เรายังบังคับปลาได้ง่ายกว่า
นะ แล้วก็รอกต้องแข็งแกร่งพอสมควร
มีกำลังเบรกที่เอาเอาได้
ผมเข้าใจนะฮะเด็กกลุ่มนั้นศักยภาพในการซื้ออุปกรณ์ในการตกอาจจะน้อยนะครับเนี่ยผมเลยออกแบบมาเป็นตัวนี้นักรบงบน้อยต้องตัวนี้เลยครับ Fishking Offshore นะฮะเบอร์ เก้าพัน body จะเป็นกาไฟผสมไฟเบอร์ spool นะฮะเป็น ซี เอ็น ซี กึ่งเป็นโลหะนะฮะนะฮะ
อ๋อเบรกนี่ข้างในใช้ของอะไรครับเนี่ยเป็นเป็น
อ๋อผ้าเบรกผมเทสทีหลามแผ่นผมเพิ่มแผ่นเหล็กให้หนาขึ้นแผ่นเหล็กมันจะหนากว่าปกติแรงกดเบรกได้หนัก
ครับ น่าจะมีกำลังพอที่จะ
ครับ
เอาปลาอยู่สายห้าสิบปอนด์น่าจะใส่ได้เหลือๆครับ
ใช่เหลือๆเพราะ spool มันใหญ่มากยังไงเจอปลาบึกไซส์ใหญ่ๆสายก็ยังพอ เป็นไงมั้งครับพี่ลอกตัวนี้
เบรกเบรกโอเคครับเบรกสุดยอด
นะให้พี่เขามาลองของจริงเลย
ยอดนี่ มันเริ่มออก
อืม ดูเบรกนะครับ
อันนี้เป็นระบบเสียงโชคนะฮะเพื่อ soft ไม่ให้เสียงหักแต่ดังกังวานนะฮะ test กันจะๆเลยว่ารอกในราคาแค่พันต้นๆจะตกบึงสำราญได้ไหมนี่คือ concept ของเรา
เบรกเอาอยู่ครับ
อืมดูเบรกครับดูเสียง อ่าสุดยอด
ในราคานี้โอเคครับยังคิดว่าไม่น่าจะได้ขนาดนี้เลย
เป็นไงบ้างคะเฮียคองตัวนี้ประมาณกี่โลคะเนี่ย
ไม่รู้กี่โลครับ วอร์มตัวแรกนะฮะ
โอ้อันนี้เป็นตัวแรกของเฮียคองใช่ไหมกับ Fishking Offshore
ตัวนี้น่าจะสักยี่สิบ
ดูนี่กี่โลเฮีย
โอ้ยไม่กี่โลเด็กๆ
เย
เด็กๆอ่ะ
้
เด็กๆ
หอบแล้วเด็กๆ
เด็กๆ
เราอายุเยอะแล้วเราก็ต้องคุยกับเด็กก่อนนะเหมือนที่เฮียเขาชอบเต้นไงไหนเฮียเต้นโชว์ ที่ที่เวลาเต้นเต้นไง
นี่
ได้อย่างเงี้ย
เอ
ไหนพี่กินเต้นตาม
๊
ไม่ไหว
สวยเราหวานเจี๊ยบเราหวานเจี๊ยบ
เอวมันไม่ไปฮะเอวมันไม่ไป
ให้พี่พี่ถนัดตีเบ็ดอย่างเดียว
โอ้
ครับอันนี้ผมปั้นเหยื่อวิธีปั้นเหยื่อของผมนะครับจะข้างในแน่นนะฮะและข้างนอกหลวมๆแล้วกลมแบบนี้เลยครับผมชอบปั้นลูกกลมนะดูผมตีครับอันนี้ผมใช้คันสั้นนะฮะห้าฟุตหกเองนะฮะคันเป็นคันบูแคนนะฮะของเดียวโกะนะครับ อ่าดูครับปลากินอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับโอ้ปลาตัวนี้ใหญ่นะฮะผมเลยต้องเดินเดินไปถึงปลายฟ้าเลยนะฮะ นะฮะแต่มันก็ยังไม่ใหญ่เหมือนตัวที่เราคิดไว้จะเอาร้อยโลนะฮะยังไม่ใหญ่ถึงตัวนี้ เจ็ดแปดสิบโลได้ครับ เจ็ดแปดสิบโล
เจ็ดแปดสิบโล
ใหญ่ฮะรอกเอาอยู่นะครับแต่ยังไม่ใช่ตัวที่ต้องการเดี๋ยวไปตามหาตัวที่ต้องการต่อครับโอเคครับ
อ่า ครับไปต่อครับ
ตัวนี้ผมคิดว่ามันใหญ่แน่นอนเลยครับเนี่ยผมอัดอยู่สักพักแล้วไม่เข้าเลยแล้วทีมงานก็ไปกินข้าวกันหมดเลยเนี่ยเนี่ยผมตามมาวิ่งให้มาถ่ายเนี่ยมาถ่ายได้ช็อตเข้ามาถึงนี่แล้วนะครับผมคิดว่าปลาใหญ่แน่นอนเพราะมันอัดไม่เข้าเลยออกมันสามสี่ก๊อกนี่เลยครับตามหาปลาร้อยโลได้แล้วครับตัวนี้โอ้โหใหญ่จริงๆสวิงนะว่าใหญ่แล้วนะปลาเข้าได้แค่ครึ่งตัวเองครับประสบความสำเร็จนะครับกับรอก Fishking Offshore ครับ
อือหือ
โอ้ยครับวันนี้สำเร็จนะฮะตามหาปลาร้อยโลได้แล้วครับ
สำเร็จแล้ว
ไอเฮียพักก่อนก็ได้ ผมรู้ว่าเฮียเหนื่อยอ่ะ
เอาอยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเหนื่อยอะแต่ผมเหนื่อยกว่าเฮียหลายเท่านะวันนี้เฮียต้องพาผมไปเลี้ยงหมูหันหูฉลามนะ
เอาเลย
คนตอนเนี้ยสี่โมงยี่สิบแล้วนะ แต่ว่าโปกิจยังไม่หยุดตกปลาเลยอะ
เยอะได้เรื่อยๆ
โปกิจบอกว่าได้เรื่อยๆนะ
ไม่น่าเชื่อว่าลอกราคาพันกว่าบาทนี่แต่เยอะพาได้ขนาดนี้ดีเกินราคา
มาแล้วมาแล้วทุกคน
มีกินไปเห็นไหมเห็นองศาเบ็ดไหมนั่งเออ
เนี่ย เป็นไงบ้างครับโปรกิจหลังจากได้อัดรอกสปิน Fishking Offshore ตัวนี้แล้ว
ในมุมของผมนะครับก็สู้ปลาบึกไปจำนวนค่อนข้างเยอะถ้าเบรกนะครับก็ใช้งานได้ดีอยู่ต้องย้ำว่าเบรกไม่กระเด้านะแล้วก็การตีหรือว่าการสู้ปลาเนี่ยปลาบึกขนาดใหญ่ๆเนี่ยผมถือว่ายังดีมากนะ
ครับแล้วเสียงเป็นไงเสียงรอกตัวนี้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยนะครับไพเราะมาก
รอกตัวนี้นะครับราคาประหยัดแบบนี้เยอะปลาที่บึงสำราญได้ขนาดนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าซื้อเถอะครับผมถือว่าผ่านนะครับมั่นใจได้
นักรบงบน้อยนี่ใช้งานได้เลย
สบายอันนี้ขอฝากหน่อยนะครับก็จะเป็น
นะครับ อ่าช่องทางนะครับ
หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อโปรฟิตนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทั้งวงการตกปลาแข่งนะครับสวายแข่งระดับทีมต้นๆของประเทศก็ใช้กันหลายท่านนะครับอันนี้เป็น Fish Scale แบบผงนะครับใช้งานได้ทั้งปลาเก็ดและปลาหนังปลาบึกกินบึงสำราญกินดีมากใช้ร่วมกันเนี่ยกินดีมากนะครับหอมมากนะครับ
ในบ่อแข่งตกปลาสวายทั่วไปก็ใช้ได้ทั่วประเทศแล้วนะฮะตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนโปรกิจ
ใช้ทั่วประเทศ ใช่ใช่ครับ หนึ่งเลยนะครับที่ร้านเซียนเบ็ดนะครับร้านเซียนเบ็ดนะครับ
เซียนเบ็ดนะฮะร้านเซียนเบ็ดที่ปากน้ำนะครับ
ในเพจหัวเชื้อเหยื่อตกปลา Fish Scale
ใช้ดีจริงๆนะฮะถ้าใครต้องการทำ trophy อัดปลาร้อยบวกหรือสองร้อยบวกนะครับติดต่อโปรกิจได้เลยนะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณโปรกิจมากนะครับที่มาร่วม test รอก Fishking Offshore กับผมนะครับและถ้าใครสนใจรอกตัวนี้สามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ You Love Fishing ได้เลยครับ